พ่อก็เก็บกรงไป ลูกสาวนอน โอ้หมดสภาพมากลูก ถั่วครับ พ่อเรียกถั่วดิ
ถั่วครับ
เรียกถั่ว
เรียกถั่ว
ไม่สนใจเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่ใต้เหรอ เนี่ย พี่ตีมก็กินหญ้า
ฉี่ออกมาล้นเต็มเลย
น้องเนย รับตังค์ โอ้ยลูกเอ้ย อันนี้น้องเนยในปัจจุบัน อันนี้น้องเนยในอนาคต เหมือนกันเลย
เหมือนอย่างกะ
แทบจะแยกกันไม่ออกแล้วเนี่ย นิสงนิสัยเนี่ย
นิสัยไม่เท่าไหร่ แต่เทาๆอ่ะเหมือนกันเลย
หนูเขาทำ อยากเก็บเก็บไป
เขาแข่งกันไอ้นี่ป่ะ
เขาแพ้งแข่งกัน
ไม่แข่งเท่าไหร่ลักษณะ จี้มาดูน้องเหรอ
ดู